钥匙管腰带，皮夹夹后面口袋，黑光的眼睛有几千度，来变穿西装裤，他不在乎，我却。
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ Have a nice trip เฮฮาพาเที่ยวเฟี้ยวต่างแดน
Have a nice trip เฮฮาพาเที่ยวเฟี้ยวต่างแดนเย้
เย้
ค่ะ ดิฉันแอนกรุณาแอนตามีค่ะ
ผมทันบัวเนียมครับ
ค่ะสำหรับทริปแรกของรายการเรานี้ แอนและพี่ทันจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวเซินเจิ้นกันค่ะ
เย้ ไปเที่ยวเซินเจิ้นกัน
ใช่ ก็เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาว่าเซินเจิ้นเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่มีสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างทั้ง
มีอะไรบ้าง
กระเป๋ารองเท้า นาฬิกาเครื่องประดับน้ำหอมโอมีหมดทุกอย่าง
เยอะที่เซินเจิ้นเนี่ยเขามันตั้งอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ครับน้องแอน พี่สงสัยเหลือเกิน
พี่ทันคะ พี่ทันมาเที่ยวพี่ทันจะแบบไม่หาข้อมูลมานิดนึงเลยเหรอคะ
ไม่เลย พี่ให้น้องแอนเป็น Google ของพี่เลยครับ
โอเคก็ได้ค่ะ
นะ
เพื่อที่จะบอกทั้งพี่ทันและคุณผู้ชมไปในตัวเลยนะคะเซินเจิ้นของเราเนี่ยอยู่ในเขตเศรษฐกิจในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนั่นเอง
ครับ อืม อืม ครับ
ใช่เราจะไปหนีห่าว
โอ้ก็ไม่ไกลนะ
ใจเจียนกันที่ประเทศจีนใช่นิดเดียวนอกจากนั้นเซินเจิ้นยังเป็นเมืองที่อยู่ติดกับฮ่องกงค่ะ
ว้าวอืม
คือแบบอยู่ติดกันอย่างนี้เลย
อืม เฮ้ยจริงดิ
ใช่
อยู่ใกล้กันขนาดนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
เป็นติดชายแดนกันเลย
ใช่เป็นชายแดนติดกันเลย
ไม่น่าเชื่อ คือพี่เคยไปฮ่องกงมาแล้ว แล้วเคยรู้มาก่อนเลยว่ามันอยู่ติดกับเซินเจิ้นเซินเจิ้นเนี่ย ยังมีจุดเด่นอื่นๆ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวอื่นที่น่าสนใจอีกไหมน้องแอน
มีแน่นอนสิคะ เราดูรายการของเราทั้งทีเราก็ต้องพาเที่ยวให้จุใจ
อืม
นอกจากจะช็อปเรายังจะเที่ยวอีกหลาย ๆ ที่ แต่ว่าวันนี้ขออุบไว้ก่อนค่ะ
อืม
ไว้ลุ้นวันพรุ่งนี้ดีกว่านะคะ
เฮ้ย บอกเขาไปเลยดีกว่า พี่ก็อยากรู้ท่านผู้ชมก็อยากรู้แล้วเนี่ย บอกเหอะบอกเหอะ
อยากรู้จริง ๆ เหรอคะ
อยากรู้จริงๆ
อยากรู้จริง ๆเหรอคะ
อืม
อ่ะ ก็ได้ค่ะ ในเมื่อท่านพี่ทันและคุณผู้ชมก็อยากรู้ แอนก็จะบอกค่ะ เราจะไปช็อปกระจาย และเราเองก็จะไป Window of the World และหมู่บ้านวัฒนธรรม หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Culture Folk ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ Chinese Folk Culture Village นั่นเองค่ะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ ดูเป็นที่ที่แบบว่า ฟังแล้วดูอลังการมากนะครับ
ว่าแต่เราแอนว่าเราอาจจะขึ้นเครื่องสายกันแล้วหรือเปล่าคะต้องรีบไปเช็คอินกันก่อนปะ
เอ๊ะ เออ ไปไปไปงั้นเดี๋ยวลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนนะ
ตามมา
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นครับไป
ใช่ปะ
有点无助，他的样子像刚出土的文物。他的肉竟然会自带水壶，写信是用江湖走记录，一不注意就撞树。我不想输，就算辛苦，我也要等，我也不能让你再走寻常路。我决定插手你人生，让你的时尚不完，别说你不能。
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินเซินเจิ้นเป่าอัน International Airport เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ๊ะ ว่าแต่ น้องแอนเป็นไรอ่ะ
ดีใจตื้นตันค่ะ
หืม โอ้โห
ได้กลับบ้านเกิดเสียที
โอเค หน้าแบบนี้พี่เชื่อแน่นอนว่าต้องเป็นคนแผ่นดิน
สมัยนั้น
จีนแผ่นดินใหญ่แน่นอนนะครับ
อ้วก็แบกเสือผืนหมองใบลงสำเภามาลงเยาวราชตอนนี้อ้วก็ได้กลับประเทศของอ้วเสียที
พอแล้วพอแล้วตอนนี้
โอเคค่ะ
ท่านผู้ชมรออยู่อ่ะเราจะไปไหนกันต่อครับน้องแอน
เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันค่ะและวิธี
เออ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเมืองเมื่อกี้เราออกจากตมนี้เราต้องทำไงบ้างครับน้อง
อ๋อง่ายมากค่ะคุณผู้ชมสามารถเดินตรงออกมาจากตม.รับกระเป๋าจากจุดรับกระเป๋าจากนั้นก็ตรงออกมาก็จะเห็นเคาน์เตอร์สีเขียวๆเขียนว่า
แอน อืม อืม
Enquiry ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
อืม
จากนั้นก็จะเห็นป้ายชี้มาทางขวาเป็น Airport Bus 330 ที่จะเป็นบัสรถบัสเข้าไปในเมืองค่ะคุณผู้ชมก็เดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวาเลยค่ะ
ครับ อืม ใช่แล้ว ครับ
เลี้ยวขวามาก็จะเห็นเคาน์เตอร์นี้แล้วก็จะเห็นนี่ค่ะ
อืม
gate G อะค่ะ
นะครับงั้นเดี๋ยวเราคิดว่าได้เวลาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็
ใช่ จะไปซื้อตั๋วกัน
ลองไปดูตั๋วกันเลยดีกว่านะครับตามกันมาเลยครับไป
ค่ะ ไป
到你的时尚公园，别说你不能。让我们乘着阳光，海上冲浪，吸引的目光，不要怕露出胸膛，流一点汗，你成了险滩。让我们乘着阳光，看着远方，别当路人甲，让美丽缺氧靠在你肩膀，我微笑在你旁边撑伞。让我们乘着阳光，海上冲浪，吸引的目光，不要怕露出胸膛，
ตอนนี้พวกเราก็อยู่บนแท็กซี่กันแล้วค่ะกำลังจะเดินทางไปโรงแรมสำหรับการเดินทางไปโรงแรมการขึ้นแท็กซี่นั้นก็ ง่ายนิดเดียวค่ะแอนก็ขอแนะนำให้เพื่อนๆปริ้นนี่โลโก้โรงแรมหรือเขียนชื่อโรงแรมไว้เอายื่นให้แท็กซี่เพราะว่าแท็กซี่ที่นี่ก็จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงอะค่ะก็ถ้าเราปริ้นไปยื่นให้เขาเขาก็จะรู้เลยแท็กซี่ที่เราขึ้นก็เป็นแท็กซี่มิเตอร์เขาก็จะคิดราคาตามมิเตอร์เราไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะ
别说你不能，让我们乘着阳光，海上。
你好
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ Have a nice trip
Have a nice trip เฮฮาพาเที่ยวเฟี้ยวต่างแดนเย้
เฮฮาพาเที่ยวเฟี้ยวต่างแดน เย้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาให้ตรง เย้
ตอนนี้เราอยู่ที่
อ๋อ
สนเจิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่ เช้านี้แอนก็จะพาพี่ทันและคุณผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกกับคนขายไก่ค่ะ
ครับ
เอา
เกี่ยวไหม
เกี่ยวก็ได้เอาไม่
คนขายไก่ เธอเป็นคนขายไก่ไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ไม่ใช่ ไปเที่ยวรอบโลกภายใน1วันค่ะ
อ่ะ ว้าวจริงดิ่
ใช เราจะไปเที่ยวทั้งแบบปารีสอเมริกาแบบ ออสเตรเลียยุโรปอะไรเงี้ย
เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่เซินเจิ้นเราจะไปอเมริกาอะไรยังไง
เราอยู่ ไปได้ค่ะ
นะ
เราจะไปกันที่ Window of the World ค่ะ
อ๋อ
แต่พี่ท่านคะก่อนไปแอนอยากจะโทรหาคุณแม่ค่ะ
ครับ อ้าวทำไมอ่ะ
เมื่อคืนแบบกลับมาร้านรวงแบบปิดหมดเลย ไม่สามารถแบบหาที่แบบโทรหาแม่ได้
อ๋อ โอเคโอเคพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
说你说你说你爱着我，没有错，一二三四，打个节拍，一起来五六七八，感觉别白，不要拘束，还是我们一起跳个痛快，小心我。
ในที่สุดแอนก็ได้ซิมโทรกลับหาคุณแม่แล้ว
เย้ดีใจด้วย
ใช่ ซิมที่แอนซื้อก็เป็นของ China Mobile ค่ะ คือแอนอยากจะขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะคะว่า ในการซื้อซิมที่ประเทศจีนนั้นก็จะมี 2 เครือข่ายใหญ่ๆใช่
สองเครือข่ายด้วยกันนะครับ
คือ China Mobile กับChina Unicom ที่จะแบบเป็นเครือข่ายแบบเขาเรียก
ที่รองรับกับโทรศัพท์มือถือในบ้านเรานะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมีสองค่ายนี้ด้วยกันนะน้องแอน
ใช่ ค่ะ อือฮึ
ข้างหลังถ้าสมมุติว่าทุกท่านเนี่ยมาหาซื้อซิมที่นี่ก็ให้สังเกตร้านแบบนี้นะครับที่ด้านหลังเราอันนี้ตัวอย่างคือเป็น China Mobile นะครับ
ค่ะ
นะฮะก็มาเดินดูซื้อซิมได้ทีนี้มีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่อยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราไม่สะดวกที่จะมาเดินหาซื้อซิมที่เมืองจีนนะครับเราก็ใช้วิธีการโรมมิ่งเอาละกันน้องแอน
อืม แหมทำไมไม่บอกก่อน
นะเปิดบริการโรมมิ่ง เปิดบริการโรมมิ่งมาจากที่ประเทศไทยเลยจะง่ายกว่านะอันนี้คือง่ายแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะมีข้อแตกต่างในเรื่องของค่าบริการนิดนึงนะครับถ้าสมมติมีการโทรกลับหรือ้อะไรอย่างนี้นะครับก็แต่ว่าก็แลกกับความสะดวกนะครับแล้วก็มีหลายแพ็กเกจให้เลือกถ้าสมมติว่าใช้แพ็กเกจที่เป็นอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราก็ใช้แอปพลิเคชันโทรได้แล้วก็ที่สำคัญเรายังสามารถเล่น
<laughs> ค่ะ โอ อืม ค่ะ อือฮึ โอ้
Facebook แล้วก็ Twitter รวมถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆได้
ใช่อันนี้สำคัญมาก
ใช่ถ้าใครที่ติดตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องโรมมิ่งอย่างเดียวนะครับเพราะว่าในเมือง่จีนเขาจะบล็อกนะครับเครือข่ายพวกนี้นะครับไม่สามารถเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กได้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปเที่ยวกันได้แล้วเนาะ
ใช อือฮึ โอเค เที่ยว ใช่เราจะไปเที่ยวปารีสกันแล้วนะคะ
โอเคงั้นตามกันเลย
ไปตามกัน
跨年进行曲，浪漫的气息，跳动跳动浓浓的爱意，跟我说你也爱我，说你说你说你爱着我，Baby I want you, baby I need you。
นี่พี่ทันตอนนี้เราก็มาถึงสถานี
ครับ
MTR หรือสถานีรถไฟใต้ดินของเซินเจิ้นนั่นเอง
อืมใช่แล้วครับ
ใช่สำหรับ เพื่อนๆที่ plan จะเดินทางมาเซินเจิ้นแอนขอแนะนำนิดนึงนะคะว่าเวลาเลือกหาที่พักหรือโรงแรมนั้นนะคะ เลือกแบบที่มันใกล้สถานี MTR หรือสถานีรถไฟใต้ดินนั่นเอง เพราะว่ามันจะสะดวกต่อการเดินทางไปไหนมาไหน เพราะว่าแหล่งช้อปปิ้งเอยหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่สำคัญของเซินเจิ้นน่ะจะอยู่ติดกับสถานีรถไฟใต้ดินพวกนี้เลยค่ะ
ครับ
ใช่
เห็นบรรยากาศแล้วนะเรียกว่าคึกคักนะครับในส่วนของหน้า
ใช่ ใช่คึกคักคนเดินพลุกพล่าน
MRT ตรงนี้นะครับก็เรียกว่า
ใช่
เป็นจุดช้อปปิ้งสำคัญหลายหลายที่นะครับที่เราสามารถมาเลือกพักได้นะครับแล้วก็สะดวกในการเดินทางไปที่ต่างๆนะครับใช่
ใช่แบบลงไปขึ้นมาก็เจอเลยอะไรอย่างนี้งั้น
เออโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่านะน้องแอน
ไปตามมาค่ะ
说你说你说你爱着我，Baby I want you, baby I need you，我慢慢慢慢幸福都给你，跟我说你也爱我，说你说你说你爱着我，没有错，1、2、3、4，打个节拍，一起来5、6、7、8，感觉别白，不要。
ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้ผมมีแอปตัวหนึ่งที่ช่วยในการให้เราดูเส้นทางของรถไฟฟ้าได้นะชื่อแอปเซินเจิ้นเมโทรนะครับเราก็เลือกสถานีต้นทางได้นะครับเลือกไปที่เหล่าเจียนะครับ ปึ๊บแล้วเราจะไปที่ Window of the World นะครับนี่สถานีนี้ นะครับ เขาก็จะรวบรวมราคามาให้เรานะครับว่า จากสถานีต้นทางถึงปลายทางเนี่ยใช้จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับตอนนี้อยู่ที่5หยวนนะครับแล้วก็เดินทางโดยทั้งหมดเนี่ย12สถานีด้วยกันนะครับ
不用害怕，爱的咒语，巴拉巴拉巴巴巴。花叶进行曲，浪漫的气息，跳动跳动浓浓的爱意，跟我说你也爱我，说你说你说你爱着我，Baby I want you, baby I need you，我慢慢慢慢幸福都给你，跟我说你也爱我，说你说你说你爱着我，没有错，1、2、3、4，打个节拍，一起来5、6、7、8，感觉别白，不要拘束，害羞，我们一起跳个痛快，相信我，我可以让你依赖。接下来加快速度，乱动小路，没有后顾。
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Window of the World แล้วค่ะ
Window of the World แล้วนะครับ
การเดินทางมาที่นี่ก็ง่ายนิดเดียวค่ะเพื่อนๆเราสามารถนั่งรถไฟใต้ดินแล้วก็ขึ้นสถานี
ใช่ครับ อืม
Window of the World ชื่อนี้เลย
ใช่ชื่อเดียวกันเลย
舞姿跳得如此优雅，是的复古年华模仿，我们不用害怕，爱的咒语，巴拉巴拉巴巴巴。
นี่ค่ะ นี่คือตั๋วเราก็ได้ตั๋วกันแล้ว
ใช่แล้วครับ
ใช่สำหรับตั๋วนี้นะคะ ราคา 160 หยวน เป็นตั๋วผู้ใหญ่ค่ะ ก็สามารถเข้าชมWindow
ครับผม
of the World เสร็จแล้วตอนกลางคืนก็สามารถดูโชว์ตอนกลางคืนได้อีกด้วย แต่หากคุณผู้ชมอยากจะมาแค่ดูโชว์ตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
ตั๋วเข้าตอนกลางคืน จะราคาใช่อีกราคา
แยก มีขายแยกใช่ไหมครับ
ใช่จะ 60 หยวน แต่เราจะได้ดูแต่ตอนกลางคืนแล้วก็เข้าได้ตอนทุ่มครึ่งเท่านั้นค่ะ
ได้ข่าวว่าคือโชว์ที่เนี่ยตอนช่วงค่ำเนี่ยจะเป็นโชว์ที่อลังการมากๆเลยนะครับท่าน่ผู้ชมก็ยังไงเนี่ยถ้าใครไม่สะดวกในช่วงกลางวันสามารถจะมาชมโชว์ในช่วงกลางคืนอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ
ใช ใช่ แต่เราแบบอยากจะแบบเที่ยวเต็มที่
ตอนนี้เรามาแบบ around the world ทั้งวันนะค่รับก็
อยากจะไป ใช อยากจะ around the world
เหมาจ่ายที่แบบนี้ไปนะครับโอเค
เหมาจ่ายใช่ 160 ตอนนี้เราพร้อมที่จะเข้าไปเที่ยวเดินเดินทางรอบโลกแล้วค่ะ อยากจะไปปารีสแล้วค่ะ
ใช่
ไปกัน
华丽进行曲，浪漫的气息，跳动跳动浓浓的爱意，跟我说你也爱我。
นี่คือเวทีที่เขาจะแสดงตอนกลางคืนค่ะสำหรับการแสดงตอนกลางคืนนะคะ
ใช่แล้วครับ
ดูสิว่ามันยิ่งใหญ่แค่ไหนอลังการแค่ไหนก็แบบมีคนมาแบบนั่งจองที่ไว้ตั้งแต่หัววันตั้งแต่ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกเขาก็มา
นะ แอบเมานะจ๊ะน้อง
เมา ขอโทษค่ะ
แบบน้อง ท่านผู้ชม
说你说你说你爱着我，Baby I want you, baby I need you，我慢慢慢慢幸福都给你，跟我说你也爱我。
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ปารีสเรียบร้อยแล้วครับ
ต่างชื่อ
ไม่เบาเลยนะน้องแอน
โอ้ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เรายังอยู่เซินเจิ้นกันอยู่เลยค่ะ
อ้าว เซินเจิ้นได้ไงนี่
ไหนอ๋อ
หอไอเฟลไง
อันนี้หอไอเฟลเก๋ค่ะคุณผู้ชม
อ้าวเหรอ
ใช่หอไอเฟลเซินเจิ้นค่ะ
เฮ้ยแต่มันอลังการมากเลยท่านผู้ชมดูแล้วแบบว่า คือเหมือนของจริงมากๆถึงแม้ตัวเองยังไม่เคยไปนะ
ใช่ก็แบบสวย
ใช่แล้วนะครับใหญ่อลังการเลยจริงๆน้องแอน
ใช่ ขนาดนี้คือเห็นใหญ่อย่างนี้ อันนี้คือจำลองมาในอัตราส่วน1:3ของขนาดของจริงเลยนะคะคุณผู้ชม
โหไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยนะครับ
ใช่ อันนี้ถือว่าเป็นแบบจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งของ Window of the World เลยค่ะแต่ว่า
โอ้
Window of the World ของเราก็ยังมีอีกหลายหลายโซนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีโซนอะไรกันบ้าง
นะครับโอเค
ปะ อย่ารอช้า
เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
怎么办？哦，怎么办？为什么你为什么老是把空气全都吸光了？害得我，你害得我，在你面前呼吸急促，需要叫救护车。别看我，先别看我，我的脸红就快。
เมื่อกี้เราไปเล่นสงกรานต์กันมานะน้องแอน
ใช่สงกรานต์กันใต้ต้นแอปเปิลที่
อ่ามาก
สวนผึ้ง
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนผึ้งราชบุรีนะครับท่านผู้ชม
ไม่
ไม่ใช่
เรามาเซนเจิ้นเราชอบแบบโผล่ผิดที่อยู่เสมอ
นะ คล้ายๆนะประติมากรรมแถวนี้นะครับท่านผู้ชมก็ดูแล้วแบบว่าตกแต่งได้คล้ายๆแถวๆบ้านเราก็มีนะ
ใช่ก็ จำลองกันไปจำลองกันมาก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อะไรอย่างนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไป
สวนผึ้งเซนเจิ้นก็คล้ายกันเนาะ
เดินเล่นกันต่อดีกว่าไป
ใช่ปะ
เอาละครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราอยู่กันที่ นางเงือกหาดสมิลาจ้ะ โอเคปะ เอาไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะทางนู้นทางนู้นทางนู้นท่านผู้ชมแพนไปดูทางนู้นนะ
เอาทางนี้ นี้
นี่คือสะพานแม่น้ำแควนี่เราเดินทางมาเพื่อดูสะพานแม่น้ำแควเหรอแอน
ใช่ก็เที่ยวเมืองไทยก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
มันคือ
มันคืออะไร
สะพานแม่น้ำแควค่ะ
สะพานแม่น้ำแคว ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันสคริปต์ว่าอะไร
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเปิดดูแล้วกัน
สคริปต์สดนะจ๊ะ
สคริปต์สดค่ะ
มันคืออะไรเอ่ย
มันคือ มันไม่บอกค่ะเราไปสะพานแม่น้ำแควต่อค่ะ
สะพานพุทธพี่ว่าสะพานพุทธ
LOVE，不开车你愿意，散散步也惬意，别担心，让这平凡无奇，我装作浪漫加深呼吸。
แอน แอนอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะพี่
อ้าวแล้วไปหลบอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ
หนูไม่ได้หลบหนูย่อส่วนตัวเองให้แบบเท่ากับตึกนี้
โอ้ยพี่ก็ใจหายหมด
สวย
แหม แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้องแอน
เราอยู่ที่เวนิส เซนต์มาร์คสแควร์อิตาลีค่ะ ใช่
นะ
จะว่าไปอิตาลีนี่ยังถือว่าอยู่ในโซนยุโรปนะคะ
ครับ
Window of the World นี่แบบใหญ่ใหญ่มากใหญ่จริงๆมีหลายโซนมี8โซนด้วยกันค่ะ
ครับผม มีหลายโซนใช่อย่างที่บอกไว้ มีอะไรบ้างครับ
มีจัตุรัสโลกโซนเอเชียโอเชียเนียยุโรปแอฟริกาอเมริกาเอ๊ะอีก2อันนี้อะไรนะคะพี่
อีก2อันก็จะมีสวนประติมากรรมนะครับแล้วก็ถนนชื่อดังของโลก
อือฮึ ค่ะ
ทั้งหมดก็เป็น8โซนด้วยกันนะครับ
8 โซนด้วยกันใช่เราไปดูโซนอื่นต่อไหม
กันต่อใช่ไป
ใช่ปะ
比较好了，完蛋了，我完蛋了，我整个人眼看就快要不是我的了，怎么办？感觉甜又酸，偷偷爱你，快乐又孤单，怎么办？爱却不能讲，你真讨厌，不来帮我的忙。
你怎么可以这样，笑容打败太阳，甚至比我还要更好看。虽然无力。
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินสำรวจชมสถานที่ต่างๆ ที่เป็นไฮไลท์มาพอสมควรแล้วนะครับ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ใกล้เวลาแล้วน้องแอน
ใช่
เป็นเวลาแห่งความอลังการนั่นคืออะไรครับ
เวลาโชว์วัฒนธรรมทั่วโลกค่ะ มันเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่มาก
อืม
เพราะเขาจะแบบรวมวัฒนธรรมทั่วโลกมาแสดงให้เราดู
ใช่แล้วครับ
โชว์นี้เริ่มต้นตั้งแต่ 19:30 นาทีก็คือทุ่มครึ่งนั่นเองค่ะ
นะครับ
แล้วก็มีแค่ 1 รอบต่อวันนะคะ
ใช่รอบเดียวเท่านั้นนะครับในหนึ่งวัน
ใช่ก็เป็นโชว์ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะ ก็ถ้าคุณผู้ชมตั้งใจจะมาเที่ยว Window of the World ก็พยายามมา
ครับ
แล้วก็อยู่จนถึงเย็นจนถึงทุ่มครึ่ง แล้วก็ดูโชว์ต่อไป รับรองว่าจะแบบ
ใช่เรียกว่า
จุใจแบบเต็มที่
ห้ามพลาดเลยครับโชว์นี้นะฮะ
คุ้มกับตังค์ที่จ่ายมาอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่แล้ว อ่ะ ตอนนี้ได้เวลาละเดี๋ยวเราไปดูโชว์กันเลยดีกว่าน้องแอน
ใช่ ไปดูว่ามันจะอลังแค่ไหนปะ
ไป ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็ได้ชมโชว์ที่เขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของที่นี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับน้องแอน
สนุกมากเลยค่ะพี่ทัน
นะครับก็ถือว่าเป็นการแสดงที่รวมความหลากหลายทางวัฒนธรรมและก็หลายเชื้อชาตินะครับมารวมไว้ในหนึ่งเดียวเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ
ใครที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยพี่บอกเลยว่า ถ้าไม่ได้ชมโชว์เนี้ยถือว่ามาไม่ถึงเลยนะครับ
จริงๆค่ะ แต่ว่า
ว่าแต่ตอนนี้
หนาวมากเลยเนาะพี่ทัน
หนาวมากเลยน้องแอน
ใช่ ตอนนี้แอนและพี่ทันและรายการ
ครับ
Have a Nice Trip ของเราขอหลบหนาวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ